ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้สบตา คล้ายต้องมนต์สะกดวินาทีนั้น เหมือนดังโลกพลันหยุดหมุนทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา
โอ้ไม่ต่าง
วนกลับมาแล้วหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ
ไอ้เรานั่งตับยา
จะดีไม่น้อยถ้าฉันได้เจอเธอ
ไอ้เรานั่งตับยาเกิดทางไม่ได้
ดี ไม่น้อยถ้าเธอก็รอฉัน และคงดีไม่น้อยถ้าฉันได้เอ่ยคำนั้นฉันคงไม่เสียดาย
อยู่คนเดียว
ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาแล้วหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ
บ้าน
ขยะ
หลังคาบ้าน
วิ่งเข้าบ้าน
ตาย
ไป
เธอที่เดินออกไป
นนเนี่ยเดี๋ยวมองคนนี้ไม่มึงหันไปดูฝั่งเพื่อนนะเพื่อนคิด
ไอ้กูขอแม่งเลยดีตรงนั้นอ่ะ
ไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมา แล้ววันว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันยังวน กลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้นฉันยังวนกลับมา วนกลับมาแล้ววันว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป จะเอ่ยคำในหัวใจ
หลัง
ไอ้วันนอนเก็บของ
ไปหลังเกิดสาม
มันขึ้นหูแล้ว
พี่ฟองมาเก็บปืนพี่ฟอง
เทียบปืนมาเทียบปืนมา
มันดูมีนะให้นอนตัวนึง
ไอ้วันนตาย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเขา
ดูถนนโอ้ปลาโจ๊กเกิดเป็นล้าน
โอ้ป่าโจ๊กเกิดเยอะมาก
ข้างบนอู่
ตรงนี้ไม่เข้า
เปิดโถแม่งเลย
ไปหาเห็ดก่อนไปหาเห็ดก่อน
พี่ลุกมา
กินโอ้โหกินหน้าเกิดกินหน้าเกิดเอฟแป๊บ
เฮ้ยกูชี้ได้เฉย
อยู่ไหนวะฟอง
อะไรพวกนี้
เอาชิดมาชิดมาชิดมา
กล้ายิง
หน้าประตูแล้วตรงนู้นตัวนึงเห็น
มันดักมันดักมันดัก
กินมันเกิดได้เห็นไหม
ได้นะ
ดูแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มาไว้กับผมดิ
มองไม่เห็นมันอยู่หลังโล่พี่
บอกเขามาช่วยผมดิ
ไอ้นั่นต้อง
เรา
รั้วซ้ายตัวนึงซัมติงรั้วซ้ายโรเล็ก
เพราะว่าป่าโจ๊กเกิดเยอะมาก
ยิงละ
ตาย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 
เกิดตายนี่เกิดไหนวะ
ปาระเบิด
เออไม่เป็นไรระเบิด
เกิดไปห้า
ตรงไหนวะกำแพงเอลอ่ะ
แล้วกำแพงแอลหน้าผม
หน้าบ้านตายหลัง
แค่มากูจะมาได้
ตายตายกำแพงแอลตาย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน ตัวไม้เอ้ยตัวไม้ลึกตัวไม้
เข้าไปได้
ลึก ตัวไม้ลึก
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นจะเข้าไป
เก็บของลงรถก่อนนะครับ
กูเอ็มได้สกาไข่
งั้น
หลังบ้านคิดนะ
ตกตา
ทำไม โผล่มาเต็มเลยว่ะเฮีย
กินกินกินไม่ต้องอ้อมกินกินเข้านี่เลย
เฮ้ยโลมาแล้ว
ได้
กูไม่รู้อยู่นี่
ยิงตายแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ถึงบ้านมา
โอ้กูตาย
โอ้งานไม่ตายแล้ว ตายหนึ่ง
เกิดนะ
ตายหนึ่งตายตายสองช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ฟองดักหลังดิพี่ฟอง ผมโปรเทคถึงบ้าน
โอ้โห
เฮียยาครึ่งตัวสัตว์
พี่ฟองดักหลังนะ
ตายสี่
ผมโปรเทคผมกลับถึงบ้านอ่ะ
ตายสี่ตายสี่ตายสี่
เอ้ยเข้าหน่อย
เออพี่ช่วยก่อนโปรเทคผมกลับถึงบ้าน
หมดบ้าน
มามามามันตู้มามามา